เฮ้ยยิงเพื่อน เพื่อน เพื่อนใจเย็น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 โอ้ตายแล้วมา สัตว์เอ้ยเพื่อนเอาดี
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
วันนี้นักเรียนวันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการต่อต้านยาเสพติดนะ แล้วก็ให้เขียนแบบไม้แมปปิ้งทำเสร็จแล้วก็มาไว้ที่โต๊ะครูได้ วันนี้ครูจะเอาไปเร็วหน่อยเพราะวันนี้ครูไม่ว่างไปทำธุระที่อื่น
พวกมึงไปดูกัญชากันดีกว่า ไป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 
โอ้ยมานี่หน่อย ไปที่คุยหน่อยแล้ว นี่พวกพวกเธอรู้ยังว่าเชิดชัยเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ เฮ้ยวันนั้นกูไม่น่าชวนมันไปเลยว่ะ
เออจริงว่ะ
เรียน
เฮ้ยแม่กล้องครับ
นักเรียนดูให้เชิดชัยหน่อย เรื่องของยาเสพติดที่เพื่อนเคยได้ลองไปนั้นนักเรียนเพราะมันมีโทษร้ายแรง ถ้านักเรียนคิดอย่าหาลองกันครูเตือนนะอย่าหาลองกันดีกว่าเพราะมันทำให้เสียอนาคตเสียการเรียนของนักเรียนนะ